ข่าวด่วนทุกคน แม่พวงแม่น้องโซเฟียออกมาเคลื่อนไหวถึงอุ๋งอิ๋งแบบนี้นะครับ ล่าสุดครับทุกคนทางด้านแม่พวงนะครับ ก็ได้โพสต์รูปน้องโซเฟียและพี่อุ๋งอิ๋งนะครับ โดยเขียนข้อความครับเอาไว้บอกว่า เบิ่งกันแพงกันเด้อลูก น้องยังบ่ทันเก่ง เอฟ ซี น้องก็บ่ทันหลาย ยังต้องอาศัย เอฟ ซี เอื้อยช่วยสนับสนุนอยู่คือเก่า ฝากอีหล่าน้ำแน่เด้อจ้านะครับ นี่คือข้อความครับทุกคนที่แม่พวงครับ แม่ของน้องโซเฟียได้มีการโพสต์เอาไว้บนแพลตฟอร์มส่วนตัวของตัวเองครับทุกคนเรียกได้ว่าน้องโซเฟียตอนนี้โอ้โหเก่งมากๆ ต้องยอมรับน้องนะครับว่าน้องพัฒนาขึ้นเยอะมากๆเลยนะครับ แต่แม่พวงก็ยอมรับนะครับว่าฐาน เอฟ ซี ของน้องโซเฟียเนี่ยยังไม่ได้เยอะนะครับ ก็ยังพึ่งพาบารมีน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอยู่นั่นเอง แม่พวงก็ฝากเอื้อยอุ๋งอิ๋งนั่นเองครับ อย่างที่บอกกับทุกคนอุ้มอิ้มข่าวกระแสเนี่ยก็ได้เคยไปชมโชว์ของน้องโซเฟียนะครับ แบบสดๆเลยครับทุกคนที่ชลบุรีครับทุกคนล่าสุดนี้เลยนะ โซเฟียเก่งขึ้นมากๆเลยนะครับ และที่สำคัญสิ่งที่อุ้มอิ่มเห็น นั่นก็คือพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งนี่แหละนะครับทุกคนที่เข้าไปให้กำลังใจโซเฟียตลอดนะครับ เวลาที่โซเฟียเนี่ยโชว์ต่างๆนะครับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับใส่เสื้อน้องอุ๋งอิ๋งทั้งนั้นเลยนะครับทุกคนไปให้กำลังใจน้องโซเฟียด้านหน้าเวทีไปให้รางวัลน้ำใจแล้วก็ไปถ่ายรูป ต้องบอกว่าโซเฟียเป็นเป็นคนที่แบบดึงดูดคนดูได้อีกหนึ่งคนเลยนะครับ เวลาที่น้องปรากฏตัวบนเวทีนะครับ เราจะเห็นออร่าน้องเนี่ยมีแสงสว่างเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันนะครับ ก็ต้องบอกว่าตอนนี้นะครับก็ยังเป็นเด็กยังเป็นตัวเล็กที่สุดอยู่นะครับในวงสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ อุ้มอิ่มให้เวลาน้องเลยครับอีกคนไม่เกิน หนึ่งถึงสอง ปี โซเฟียครับจะโดดเด่นกว่านี้แน่นอนนะครับ เพราะว่าตอนนี้น้องก็ยังเล็กอยู่เนาะและที่สำคัญเลยคือน้องเนี่ยเป็นศิษย์ครูแบ้นะครับ เป็นศิษย์น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่แท้ทรูมีพี่อุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นไอดอลอยู่แล้ว แล้วก็เดินตามรอยพี่อุ๋งอิ๋งชัดเจนมากๆสำหรับโซเฟียนะครับ และเชื่อว่าพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เนี่ยไม่ทิ้งไม่ป๋าโซเฟียแน่นอนนะครับเนาะซึ่งตอนนี้นะครับออร่าหรือว่าเพชรเนี่ยกำลังจะเปล่งประกายเลยครับทุกคน แล้วก็อุ้มอิ่มเนี่ยไปกับผู้จัดการอุ้มอิ่มนะ ผู้จัดการอุ้มอิ่มยังชื่นชมเลยว่าโอ้โหโซโซเฟียเก่งมากๆเลย เสียงของน้องคือชัดชัดถ้อยชัดคำแบบสุดๆนะครับ แล้วก็ร้องได้รำได้ครับทุกคนอนาคตไกลแน่นอนและที่สำคัญเลย น้องเป็นคนที่มีความสามารถหลายด้านมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการเดินแบบประกวดนางงามนะครับเป็นนางเอกหมอลำก็ได้ร้องเพลงก็ดีครับ เพราะฉะนั้นแล้วคนที่มีความสามารถที่หลากหลายเนี่ยทุกคนรอแค่จังหวะเวลาเท่านั้นครับทุกคนเนาะสำหรับน้องโซเฟีย ซึ่งตอนนี้อุ้มอิ่มเนี่ยมองว่าโซเฟียนะครับมีชื่อเสียงโด่งดังแล้วนะไปที่ไหนนะครับ แฟนคลับก็ให้การตอบรับเข้ามาขอถ่ายรูป แต่อาจจะด้วยครับทุกคนผลงานที่ยังอาจจะยังไม่ประจักษ์มากนะครับ ต้องใช้คำนี้เพราะว่าโซเฟียถือว่ามีชื่อเสียงก็จริง แต่ว่าผลงานน้องเนี่ยยังไม่ได้ประจักษ์ในเรื่องของผลงานเพลงซิงเกิลอะไรที่ติดตลาด หรือว่าที่ติดหูหรือว่าที่แบบว่าเป็นที่รู้จักแบบทั่วประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วรอแค่จังหวะนะครับเวลาโอกาสตอนนี้ความสามารถ แล้วก็สิ่งต่างๆของน้องเนี่ยเริ่มเปล่งประกายออกมาเรื่อยๆแล้วนะครับ เหมือนที่บอสโจยมนินบอกว่าน้องเนี่ยนะครับเป็นเหมือนต้นกล้าที่พ่อโจเนี่ยกำลังปลูกเอาไว้นะครับ รอวันที่ใส่ปุ๋ยพรวนดินครับ ให้ต้นกล้าต้นนี้นะครับเติบโตเป็นต้นข้าวที่สวยงามนั่นเองครับทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วครับ เมล็ดพันธุ์เมล็ดพันธุ์นี้มิมเชื่อว่านะครับน้องไปได้ไกลแน่นอนมีความสามารถโดดเด่นหลากหลายมากๆพี่มิมเห็นงานงานหนึ่งนะครับที่น้องไปร่วมงานพี่ก้อยเชลินีนะครับทุกคนเป็นงานน่าจะเป็นขึ้นบ้านใหม่เนาะโอ้โหวินาทีที่โซเฟียปรากฏตัวนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับครับทุกคนหรือว่าญาติของพี่ก้อยเชลินีโอ้โหวิ่งเข้ามาครับมาขอถ่ายรูปครับทุกคนนี่คือความมีออร่าของน้องความเป็นสตาร์ของโซเฟียนะครับก็เริ่มก็เริ่มส่งให้พวกเราเนี่ยได้เห็นแล้วนั่นเองครับและแม่พวงน่ารักมากๆเลยนะครับแม่พวงก็ออกมาโพสต์แบบนี้อุ้มอิมเนี่ยมองว่าเป็นอะไรที่แบบเขาเรียกว่าถ่อมเนื้อถ่อมตัวเนาะแล้วก็ คือตอนทุกวันนี้น้องโซเฟียก็ยังมีฐานแฟนคลับนะครับกับพี่อุ๋งอิงอยู่ก็คือ พ่อพ่อแม่แม่ก็เอ็นดูน้องซึ่งน้องก็เป็นแบบว่ามีพี่อุ๋งอิงเป็นไอดอลตั้งแต่รายการซูเปอร์เทนแล้วนะครับทุกคนโซเฟียก็เป็นภาพจำมาตั้งแต่ตอนนั้นเลยเป็นที่จดจำมาตั้งแต่ตอนนั้นนะครับเราก็เห็นน้องเนี่ยเดินตามรอยอุ๋งอิงชัดเจนมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นการฝึกร้องฝึกรำนะครับการวางตัวต่างๆนะครับเราก็จะได้เห็นว่าโซเฟียเนี่ยเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือด้วยเนาะชอบช่วยเหลือคนที่ด้อยโอกาสด้วยนะครับทุกคนน้องก็จะน้องก็จะแบบไปช่วยตลอดอย่างหน้าร้านสะดวกซื้อเนี่ยเห็นไหมน้องก็มีพี่อุ๋งอิงเป็นตัวอย่างนะครับรวมถึงเรื่องราว story ของโซเฟียครับทุกคนก็เป็นเด็กสู้ชีวิตคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับที่นะครับทุกคนอยากจะมาเป็นศิลปินเพื่อที่จะไปหาเลี้ยงดูครอบครัวนะครับเมื่อก่อนเนี่ยคุณแม่ก็ขายส้มตำนะครับหน้าบ้านนะครับทุกคนแล้วโซเฟียเนี่ยก็จะใช้เสียงร้องใช้ความสามารถของตัวเองนี่แหละขับกล่อมนะครับให้แฟนๆที่แบบว่ามาให้ลูกค้าที่มาซื้อส้มตำเนี่ยได้ฟังเสียงของตัวเองนะครับจนมาสู่รายการทางด้านซูเปอร์เทนครับทุกคนเนาะที่น้องเนี่ยได้มาปรากฏตัวร่วมกับพี่อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงตอนนั้นโซเฟียก็เป็นฝรั่งน้อยแล้วก็เป็นภาพจำเลยนะครับและตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ภายใต้สังกัดสาวน้อยรำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะครับอยู่ใต้ชายคาเดียวกันกับพี่อุ๋งอิงครับทุกคนก็ อย่างที่บอกนะครับน้องมีความฝันเหมือนพี่อุ๋งอิงรอเนาะรอจังหวะเวลาเท่านั้นเองนะครับเชื่อเลยแล้วก็แม่พวงมาถูกทางแล้วนะครับโซเฟียมาถูกทางแล้วนะครับตอนนี้แฟนคลับของน้องอิงก็คือ support โซเฟียแบบสุดๆเลยอย่างที่อิมไปไปเจอล่าสุดเนี่ยนะครับแฟนคลับอุ๋งอิงก็เข้าไปถ่ายรูปเข้าไปให้รางวัลน้ำใจน้องโซเฟียครับทุกคนแล้วก็เวลาน้องไลฟ์นะครับขายตุ๊กตาอะไรต่างๆแฟนๆนะครับของน้องอุ๋งอิงเนี่ยก็เข้าไปอุดหนุนก็เข้าไป support น้องกันนะครับก็นั่นแหละครับทุกคนรอจังหวะเวลา แป๊บเดียวครับทุกคนเชื่อว่าแป๊บเดียวจริงๆตอนนี้โตเป็นสาวแล้วสูงกว่าพี่อุ๋งอิงแล้วนะสำหรับโซเฟียนะครับน่ารักมากแล้วก็ขอบคุณแม่พวงนะทุกคนที่ออกมา เผยความรู้สึกแบบนี้เนาะเพราะว่าเรารู้สึกว่าเป็นการถ่อมเนื้อถ่อมตัวมากๆนะครับแล้วก็เป็นอะไรที่น่ารักมากๆเลยแม่พวงก็คือยังน่ารักเสมอต้นเสมอปลายเวลาเจอกันทีไรเห็นบอกว่าแม่พวงเป็นคนแต่งหน้าให้กับโซเฟียด้วยนะทุกวันนี้ครับทุกคนเนาะเป็นแม่ที่ดูแลลูกดีมากๆเลยแล้วก็อบรมสั่งสอนโซเฟียตอนนี้เป็นเป็นเด็กที่น่ารักนะครับแล้วก็มีมารยาทดีนะครับก็คือเดินตามรอยอุ๋งอิ๋งชัดเจนเลยอะโซเฟียนะครับทุกคนนะก็ขอเป็นกำลังใจนะครับให้กับน้องขอให้ปังๆเปรี้ยงๆนะครับนะตอนนี้อยู่ที่สาวน้อยลำเพลินโชว์เนี่ยโซเฟียก็คือแบบโอ้โหก็โดดเด่นเลยนะน้องก็ถือว่านะครับอ่าเฮียหน่อยก็เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรให้ให้เกียรติน้องเนี่ยในการแบบว่าออกมาโชว์ออกมาอะไรต่างๆถึงแม้ว่าโซเฟียจะเด็กอยู่แต่ว่าเฮียหน่อยก็จัดโชว์นะครับจัดเพลงจัดเมดเล่ให้กับโซเฟียเนี่ยอย่างดีเลยนะครับทุกคนเนาะน้องก็น่ารักมากๆเลยและที่สำคัญเลยคืออ่าเฮียหน่อยก็คือรักแล้วก็เอ็นดูน้องมากๆนะครับทุกคนเชื่อว่าเฮียหน่อยเนี่ยเตรียมเลยครับทุกคนเตรียมปลุกปั้นโซเฟียเนี่ยให้เปรี้ยงทั่วประเทศนะครับแต่ทุกวันนี้คนก็รู้จักน้องทั่วประเทศแล้วนะเพราะว่าหนึ่งเลยนะครับคือโซเฟียก็มีอุ๋งอิ๋งคือตั้งแต่ซูเปอร์เทนนะทุกคนแฟนๆเนี่ยก็ให้ให้การตอบรับ มาดีเสมอมาตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงปัจจุบันนี้นะครับเราก็ขอให้น้องวางตัวน่ารักน่ารักแบบนี้ตลอดไปกำลังเป็นสาวกำลังแบบว่ามีเสน่ห์แล้วเสียงกำลังเข้าที่เลยนะสำหรับโซเฟียเพชรบ้านแพงนะครับเป็นกำลังใจให้กับน้องแล้วก็เดี๋ยวเรามารอดูโชว์ของโซเฟียกันในฤดูกาลนี้แล้วก็ในฤดูกาลหน้านะครับทุกคนเด็กผู้หญิงคนนี้กำลังจะเปล่งประกายจริงๆสำหรับอุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับเชื่อเถอะมองคนไม่มีผิดจริงๆสำหรับโซเฟียนะสำหรับคลิปนี้ฝากพ่อพ่อแม่แม่กดไลค์กดแชร์ด้วยกันแล้วกันนะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับอุ้มอิ้มใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วก็ขอบคุณแม่พวงด้วยนะครับที่เผยความรู้สึกแบบนี้เรียกได้ว่าน่ารักมากๆ